กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินพา FC ทุกท่านมาติดตามความฝันกับป้าอ๋อย ซึ่งก็มี FC บางท่านว่าคอมเมนต์มาว่า ไปติดตามความฝันป้าอ๋อยให้นำแหน่เด้อจ้า งวดนี้เฮาก็เลยต้องเดินทางมาที่กันทรลักษ์เพื่อมาติดตามความฝันและตัวเลขเด็ดๆไปฝาก FC เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่าง ไปกันค่ะ ไปฟังจากปากป้าอ๋อยกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ คุณป้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เดินทางมาหาป้าฝันแม่นเนาะครับ ผมมาถามเมืองตัวเลขนะคุณป้าอีกครั้งหนึ่งครับ ผม ฝันว่าแนวใดก็ป้างวดนี้
ฝันว่าฝันว่าเจ้าของล่ะไปเลี้ยงควายกับ คนคนเฒ่าว่าท่านเฒ่าปานใดดอกผู้หนึ่งไปเลี้ยงควายควายนั่นก็ควายเป็นฝูง
โอ้เป็นฝูงเลยบ่
เป็นฝูงเลยไล่ไปนำทางไล่ไปฮอดแล้ววันนี้ไปเห็นปลาในบัวอุ้ยปลาในบัวคือมาหลายแต่นอก็เลยว่า
อืม
ก็เลยแวะลงไปจับปลาในบัวปลานั้นมีตั้งแต่ปลาเข็งได้หลายหลายเลย
ปลาเข็ง
อืมได้แต่ปลาเข็งปลาเข็ง
ปลาเข็งน้ำขอนจังซี่บ่
ปลาเข็งน้ำขอน
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งน่ะไล่ควายมาเป็นฝูงเจ้าของก็เลย ลงไปจับปลาไหลอันบวกผู้หญิงน่ะก็ว่าท่านเฒ่าไว้ไว้กลางคนนี่ล่ะประมาณ
อืม
คนประมาณหาสิบกว่าๆนี่ล่ะ
ครับ
เออไล่ควายเป็นลำทางเลยเป็นเรื่องควายเพิ่นว่า
เพิ่นไปเลี้ยงควาย
อืมในฝันนั่นเออไปเลี้ยงควาย
ของป้าก็ไปเลี้ยงควายคือกัน
ไปเลี้ยงควายคือกันแต่ว่า
แต่ว่าควายเป็นฝูง
ควายเป็นฝูงก็ไปหอดแล้วบัวป้ากับบ่ได้เลี้ยงควายได้บัดนี้ลงไปจับปลาในบัว
ลงไปจับปลาเสืออยู่
เออน้ำก็ <laughs> น้ำก็น้อยๆในบวกนั่น
อืม
น้ำว่าหลายปลานั่นหลายหลาย
ปลาเข็งนี่หลายแห้ง
มีแต่ปลาเข็งปลาเข็งกับปลาคอหน่อย
อืม
ใส่ปลาเข็งกับปลาคอหน่อยช่วยก็ช่วยเป็นฝูงในฝันน่ะฝันฝันก่อนสิแจ้งแล้วได้นี่
ฝันฝันสิแจ้ง
นอนตื่นสามรอบสี่รอบนอนลงไปอีกฝันเว้ย
บ่แม่น บ่แม่นฝันต่อวีกตัวแม่นบ่ป้าหรือฝันเมื่อคืนนี่
ฝันฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
เมื่อคืนว่านฝันอยู่มันบ่บ่แหนมบ่ชัดนะ
บ่ชัดคือคือเมื่อคืนนี่
อืมมื้อคืนนี่ฝันมันมันขัด
อืม
กล้วยนั่นกล้วยหลายหลายกล้วยเป็นฝูงแบบใหญ่
พูดมากแล้วครับป้าพูน
อ้าวมาแล้วบ่
สวัสดีครับป้าพูนสวัสดีครับ กล้วยมีแต่ตัวใหญ่ๆอืม
ควายมันตัวใหญ่ ฝูงบักใหญ่ประมาณสิบเศร้าโตพุ่นละควายนี่
แต่ว่าก็ไปเลี้ยงกับหมู่
ไปเลี้ยงกับหมู่ไปหอดบัวป้าละว่าว่างเสือกงัวถูกควายไว้บ่เลี้ยงเลยบัดเศร้าเลี้ยง
เช่าเลี้ยงกล้วยเลยไปงมเอาปลาเสย
เศร้าเลี้ยง ไม่ไงไม่ได้ก็ย่างไล่ควายไปนำทางเลยไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆควายเป็นฝูงก็เลยว่า
แต่ว่าป่านี่ไปเอาปลาผู้เดียว
ฝัน เออฝันเลยบ่น้อก็เลยว่า
หลายแห้งแม่นบ่ปลา
เอาผู้เดียวตัวบางงานเพิ่นก็ไปเอาผู้เดียวเอ้ย
ทั้งบนทั้งล่างครับงวดหนึงหันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง ได้โทรกันเลย
บ่ว่าจะเป็น75บ่ว่าจะเป็น03ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา
ว้าวอยู่
อันนี้
ที่ว่าจังได
ก็เลยว่า อันนั้นก้าวเมื่อคืนนี่ว่า โอ้กูเอ้ยจะมันกูขาไปเอาเหล็กก็ได้โตมันก็บ่ถือจักเสื้อโปรดได้เถินงวดนี้ก็เลยว่า อันฝันก็ให้ตีง่ายๆเด้อพอเด้อว่าในฝันน่ะ
แสดงว่าตีง่ายอยู่แม่นบ่ตัวนี้
เด้อปู่เด้อฝันก็ให้ตีง่ายๆเด้อเพิ่นว่า นอนลงไปก่อนสิแจ้งอะล่ะว่าฝัน
อืม
ควายเป็นฝูงวันนี้ก็เลยว่าฝันเห็นควายเป็นฝูงนี่ก็ลงไปจับปลาในบัวบัวกับบัวกับใหญ่ปลาก็หลายหลายจับได้หลายเด้
จะเป็นหลายแม่นบ่
เออจับได้หลายมีแต่ปลาเข็ง
อืม อืม
ปลาเข็งก็บ่แม่นปลาบ่แม่นปลาเข็งใหญ่ดอกปลาเข็งน้อยปลาคอน้อยนั่นล่ะ
หลายๆสิ
แต่ว่าหั้นหลายแรง
เออหลายแห้ง
เสียปลาก่อน
ปลาขอนทำเฮามาทอดนี่ล่ะอืม
อืมสิตีว่าจั่งใดล่ะป้าบัดนี้
ที่ว่าจั่งใดล่ะ
ปลากระแปดอยู่แล้ว แต่ว่าปลาขิงมันไม่ตีขิงจะเลยหรอก
มันเป็นแปดอยู่แล้วเนาะ
ปลากระแปดอยู่
ค่อยเป็นฝูง
ฮ้วย กล้วยมันก็สิสี่หั้นตั่วกล้วย
สี่
แปดสี่บ่
สี่แปดสี่หรือว่าสี่สี่แปดหรือว่าแปดหรือว่าสี่สี่แปดหรือว่าแปดสี่สี่นี่ล่ะ คิดว่า เพราะว่ากล้วยมันเป็นฝูงมีแต่กล้วยมันหลายแห่ง
กล้วยเป็นฝูง มันก็สิเป็นสี่แปดตัวกล้วยก็สี่ปลาก็แปด
สี่แปด แปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปดเนาะป่าเนาะ
ป้านั้นหมูหมูสีเน่าก็มีเด้
เอาเป็นหยังคือที่
ปลาตาย
ศูนย์แปดเอ่อตัวสีเน่าก็มีนะ
สิเนา
ปลาตาย
น่ะเออ
ว่ามันสิมีศูนย์ทั้งหน้าอีกบ่ฮะ
ศูนย์แปดสี่ที
แต่แต่ว่าบวกมันก็เป็นศูนย์น่ะได้คือ คือหนักหน่อยเพิ่นบอกสมัยที่ว่าไปเอาที่ว่าไปเอาตัวเลขนะปู่เจกเนาะเพิ่นว่าฝันว่าปู่เจกบอกว่าเลขมันอยู่ในอ่างกลมๆเพิ่นว่าน่ะนะมันคล้ายๆกันเด้นี่ แล้วมันสิเป็นศูนย์
ศูนย์แปดสี่ที
เป็นศูนย์แปดสี่จังซี่บ่ป้า
ศูนย์แปดสี่หรือว่าสี่สี่แปดหรือว่าแปดสี่สี่นี่ล่ะ
ว่าเลขเลขตองผมน่ะว่าออกยากอีหลีเด้ป้าตกมารัฐบาลนี้
มันออกมันออกวันหยัง
บอกก็หนึ่งสี่น่ะมันบ่มา
ออกยากอีหลีเลขตอง
งวดนี้ดับยังแม่
จังหวะมันดับหยังงวดนี่
รับสี่คือเก่าแล้ว
มันสิออกตัวใดก็บ่ฮู้ละเนาะแนว แนวฝันก็เว้าฝันให้ฟังละเนาะ
เมื่อไรก็รับสี่ตัวบางหันแหละเพราะเรื่องว่าสี่ตัวตัวละ
งวดนี้ดับสี่อยู่บ่
สี่แล้วบ่ถือหัวบ่ถือนี่
พ่อใหญ่สุบันได้ป้า พอสุบันแล้วว่าขันเลขเล่านี่บ่มีนี่เลขวิ่งงวดนี้นะให้ซีมาขันบ่มีไปเอาหน้าสิบไร่ไปของเราโหลดแล้ววะ <laughs> เราผ่าปีเราบ่ผ่านจักเทื่อแล้ววะ
ตัวนี้มันก็บ่แน่เนาะ
เนาะ
อันแสดงว่างวดนี้มันสิตกได้ขนาดนี้
เห็นบ่มันมันก็เคยตก
มันสิมาดิ
มันก็เคยตกอยู่บ่แม่นบ่
แต่ว่าวันเสาร์เลขออกวันเสาร์
เฮ้ย
เออวันเสาร์เบิ่งบ่
มีอยู่ค่ะ สี่สี่
มีซีซีนำบ่
สี่สี่ ต้องสี่แปดก็มี
โอ้48โอ้ยมาแล้วสั่นแสดงว่า08 2 048 084
มีศูนย์บ่นาง
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ลูกเทือมันกับผมบอกมากคือกัน
ศูนย์มีอยู่มันบ่มีบ่บ่มีมันน่ะบ่บ่มีสามตัวมันแต่ว่าจับใส่ก็น่าจะเป็น
มีอยู่ค่ะแต่ว่าหั้น แม่น
ศูนย์สี่แปดก็บวกบวกจักบวกสิป้าไปงมเอาปลานั่น
บวกมันก็หลายบวกอยู่ติสามบวกสี่บวกคนที่บวก
แต่ว่าปลาตายก็มี
มันปลามันสิเน่านั่นล่ะปลาเป็นนั่นล่ะแต่ว่ามันหัน
เอาไปเป็นจังได๋มันสิเน่า
คือจังเน่าๆมันคือสิเน่ามันคือเป็นปลามีมีโรคมีหยังจั่งซี้นะ
โอ้ เป็นปลาเน่าเป็นปลาเป็นโรคเป็นหยังจังซี่นี่
ปลาเป็นโรค เออปลาเป็นโรค
โอ
นำ
้แต่ว่ามันก็น่าจะเป็น
วันโลดคิวมันไหนมันบ่ถือแต่มันบ่ถือเอา
สี่แปด สี่แปดแปดสี่นั่นล่ะสี่แปดแปดสี่
คิวบันไดมันก็บ่ถึงบ่ถึงเอา
ว่าแต่งวดก่อนนี่ว่าบอกคิวคักฝันว่าป่ากับยากับปูมาหาสามสามคนแต่ว่าบ่แม่นคนเพิ่นเป็นผี
มาสามคน
ถือข้างล่างข้างบนเลย
เนาะ เออบัดนี้ฝันเห็นหมู่คู่อีกคลิปสุดท้ายไปบ้านประพูนนั่น
คู่ คู่เจ็ดหาในคู่ตัวนั้น
คู่คู่เจ็ดหาว่าซั่นโอ้ยเจ็ดหาหาเจ็ดแต่ว่าเพิ่นฝันเอาบอกพร้าวมาบัง
เออ
แต่ว่าก็ถือว่าได้บอกบอก FC เพิ่นอยู่เพิ่นได้เขียนอยู่ห้าเจ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อันผู้ผู้นี้ผู้เจ็ดหายังว่าเอาบอกข้าวอ่อนร้อยกิโลไปเลยมาว่างไว้กองละสิบบาท
เอาจังซี่สิถาม สิถามป้าคันส่วนตัวป้าป้าคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวใดเอาฟันงวดนี้
แปดสี่
แปดสี่สี่แปด
แปดสี่สี่แปด
ถ้าสามตัวดิ
สามตัวก็ใจศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปด
เดี๋ยวบอกว่า
ศูนย์สี่
ปลา
สิ
แปดหนึ่งสี่แปด
มันโตบ่ใหญ่
เดี๋ยวจะพูดว่าสีบ่มามันก็บ่ซื้อดอก
อืม ศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปด
ศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปด
อืมเป็ด
คิดว่าก็บ่ฮู้ดอกกันฮู้จังซั่นก็ขายให้ย่างซื้อแล้วล่ะเนาะ
แต่ว่าป้า
สิอยู่อึดอยากอยู่เฮ็ดหยัง
เจ้าป้าอ้อยผัดฝันแม่นอยู่ได้ครับท่านผู้ชม
เอาก็เอา เอาเอาอันหลายหลายมื้อมาประกอบกัน
ฝันแม่นอยู่ ฝันแม่นอยู่ได้บอกตามตรงนี่บอกงวดที่ผ่านมาคลิปแรกเพิ่นฝันเกี่ยวกับที่พระเจ้าบอกไปละปูญามาหาแล้วก็เป็นป่า คนหนึ่งมาหา ก็เป็นศูนย์สามบัดคลิปสุดท้ายผมฝันเห็นหมู่คู่ก็บอกว่าคันเห็นเพิ่นส่วนมากจะเป็นหาเจ็ดได้เพิ่นว่า
ฮะ บ่
แต่ว่ามีกองมะพร้าวมามามาบังเนอเจ็ดหาหาเจ็ด
ไปเพื่อ
งวดนี้ก็ได้ต้องต้องต้องฟังจากปากคือเก่าปากปปปอยคือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
รถตะเบิง
แต่ว่าท่านผู้ชมลองลองแปลซอยกันเบิ่งที่ป้าอ๋อยว่านี่ได้ปลาเข็งปลาคอหน่อยเต็ม
ค่ะ
ก็ซื้ออยู่
อาญาว่าจะไปเลี้ยงกล้วย
หมดสองร้อย
แต่ว่าตัวป้าเนี่ยเพิ่นแปลเป็นให้4884
ตัวละสาม
084 048หรือว่า148แม่นบ่ป้า
หนึ่งตัวปลาตัวน้อยบ่ใหญ่
เนาะ
อืมปลาน้อย
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลขได้อยู่ได้ครับท่านผู้ชมพอตามตรงเนาะ
ปลาบ่ใหญ่
บ่ได้ซื้อเลขจ้อย
แต่ว่าเฮาก็เดี๋ยวก็ต้องใกล้ๆหวยจะออกเดี๋ยวพอเที่ยงยังไม่ติดตามให้กับป้าฝันแม่นอีกครั้งหนึ่งบ่แน่เกิดป้าแล้วฝันย้ำอีกที่จังหวัดที่ผ่านมาได้ทั้งล่างทั้งบนอีกได้ครับท่านผู้ชมบ่แน่ได้งวดนี้พอเที่ยงคิดว่านั่นเที่ยอาจจะเข้าสามตัวตรงๆเลยก็ได้เด้ เป็นเลขที่งามอยู่เลขแปดศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่แปดจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าท่านได้บ่มักสามตัวก็ตัดเลนเอาเนาะป้าเนาะตัดเลนเอาแปดสี่สี่แปดแล้วก็ศูนย์สี่สี่ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดเท่านั้นตัวบ่ได้หลายได้อครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพระเจ้าให้แอดมินของเขาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องในแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าหลายคนหลายท่านเพิ่นก็บอกว่าเที่ยวไม่นี้มาติดตามกับป้าฝันแม่นเด้อว่าป้าอ๋อยน่ะเพิ่นว่ามื้อนี้พอเที่ยวก็ได้ถือโอกาสเดินมาเดินทางมามาหาป้า
มันถืออีหลีล่ะมื้อนั้นทั้งบนทั้งล่างอีหลีนั่นล่ะ
เนาะป้าเนาะครับก่อนจะเบิ่งตัวเลขเฮาก็ขอขอบคุณขอบคุณป้าอ๋อยป้าฝันแม่นครับผมที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมได้ลองพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะใครมากก็ค่อยจัดคัดให้เบิ่งความสนุกสนานครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขนำกันเลยครับผมเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของป้าอ๋อยให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งป้าอ๋อยเพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นได้ฝัน ว่าได้ไปเลี้ยงควายฝูงบักใหญ่หนึ่งเลี้ยงไปเลี้ยงมาเห็นปลาอยู่บ่อน้ำอยู่บวกน้ำป้าเพิ่นก็ได้ลงไปจับได้ปูได้ปลาบักหลายหนึ่งป้าเพิ่นก็แปลให้ศูนย์สี่แปดหนึ่งสี่แปดสี่แปดแปดสี่ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามาติดตามมารับชม ช่องไอชร์สตาชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ค่ะ สวัสดีค่ะ